อาจารย์คะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่สุดท้ายแล้วจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่คะ
เอ่อจะเปิดวันจันทร์หน้า ห้า กันยายน แล้วก็มีเวลาลงทะเบียนไปจนถึง
อ๋อ
สิบเก้า ตุลาคม
ค่ะ
นะ
ไปที่ไหนได้อะคะ
เอ่อเอ่อถ้าถ้าเกิดไปสถานที่เนี่ย ก็จะมีเอาผมว่าที่สะดวกนะ
ค่ะ
สาขาของธกส สาขาของธนาคารออมสิน
ค่ะ
ธนาคารกรุงไทย ส่วนไอ้พวกคลังจังหวัด กรมบัญชีกลาง
<chuckles> ค่ะ
ที่ว่าการอำเภอไม่เอาหรอก
ไม่แต่ว่าก็ไปลงได้นะ
ไป ไม่ไปแบงก์ดีกว่าสำนักงานเขตอะไรเงี้ยอย่าไปยุ่งเขาเลย
อ๋อ ค่ะ
เอาเป็นว่าที่แบงก์สะดวกที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะสามแบงก์นี่ก็ครอบคลุมหมดแล้วธกสออมสินกรุงไทยเนี่ยผมว่าพอแล้วล่ะเอาตรงนี้เป็นหลักดีกว่าไอ้ที่เหลือนั่นเป็นอดิเรกลาภ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณไปลงทะเบียนตามสถานที่ต่างๆก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สะดวกเช่นเดียวกันเข้าไปในเว็บไซต์ของเขา
ใช่ เออ อืม
วันนี้นุกก็ลองเข้าไปนะคะอาจารย์คะก็พิมพ์แค่ว่า ดับเบิลยู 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 แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาให้ค่ะ
อ่าอันนี้ประเด็นคืออย่างนี้ ประเด็นก็คือว่า ผมต้องบอกก่อนนะว่า คนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้ว ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่
หมายถึงว่าคนที่เคยได้คนเก่าๆแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วก็ต้องมาลงทะเบียนรอบนี้ด้วย
ใช่ เท่าเท่าที่เข้าใจต้องมาลงใหม่
ค่ะ
อันที่สองถ้าคนที่คิดว่าตัวเองตกหล่นครั้งที่แล้วไม่ได้ลงแล้วก็รอท่าอยู่แล้วคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีสิทธิ์จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะ ก็ไปลง
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้เนี่ย เขาใช้ข้อมูลจากหน่วยงานอื่นเอามาเชื่อมโยงกันเยอะเพื่อตรวจสอบฐานะ ทั้งตัวท่านและครัวเรือนของท่าน
อืม
สมมุติว่าเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้เลยเนี่ยแต่พ่อบ้านลูกบ้านลูกชายลูกสาวเนี่ยบลหึ่มเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้ตรวจอย่างนี้
ค่ะ
คราวนี้เขาจะตรวจตรวจรายได้ของครอบครัวเกินหนึ่งหนึ่งแสนบาทเฉลี่ยอะไรเขามีวิธีดูของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังคิดอย่างนี้นะว่าคนเดิมที่เคยได้ เมื่อตรวจเข้มข้นอาจจะไม่ได้เพราะเขาดูทรัพย์สินด้วยเขาดูว่ามีบัตรเครดิตไหม
ค่ะ
อะไรต่ออะไรประกอบกันหลายอย่างนะมีที่ดินมีคอนโดคอนโดอะไรพวกนี้เมื่อก่อนไม่ได้ดูละเอียดอันนี้อาจจะมีนะครับ
ค่ะ
บางท่านโดนตัดสิทธิ์ อ่าอันนี้อันหนึ่งแล้วก็คนใหม่นะที่ว่าถูมือรอกะว่านะ
เออ จะได้
เออจะได้เนี่ยก็ขอให้ทำใจไว้ก่อนว่าการสกรีนเนี่ยมันจะสกรีนเข้มข้น
ค่ะ
อ่า ประมาณนี้
เออ
ส่วนรายละเอียดคุณสมบัติมันเยอะมาก
ใช่มี
ไปนั่งอ่านในเว็บไซต์ที่ว่าเถอะผมแจงไม่หมดอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์เตา
มาที่ดินเท่านั้นถ้าเป็นคอนโดต้องไปเกินเท่านั้นรายได้ในครัวเรือนเอารายได้คนนั้นคนนี้มารวมกันต้องไม่มีบัตรเครดิตอ่ะมันหลายหลาย
ค่ะ อาจารย์คำถามก็คือว่าแล้วคนที่เขาได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าเนี่ยก็คือรอบเดิมที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อจะเปิดให้รอบใหม่แบบนี้มันจะมีช่วงแกปของสุญญากาศ
ครับ ครับ อ๋ออันนั้นไม่มีปัญหา
สิทธิ์ยังคงได้ไหม
คือถ้าเขาจะใช้ บัตรสวัสดิการของผู้มีรายได้รัฐของใหม่ทุกคนที่ทำเรียบร้อยแล้วเริ่มแต่มันประมาณมกรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ท่านก็ยังได้เงินเป็นปกติ
อืม
ที่ว่าสองร้อย สามร้อยหรือว่ามี top up หรือว่าค่าแก๊สค่าอะไรเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ารถ
สิทธิ์ยังคงเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าท่านต้องไปลงทะเบียน
ค่ะ
อักแอคคือไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด
ค่ะและถ้าเกิดว่าหน้าบัตรของเรามันเขียนว่าหมดอายุแล้วอะค่ะอาจารย์คะ
เออ โอ้นี่ไม่รู้เรื่องแล้วครับละเอียดเกินไปครับ
เออเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าไอ้เรื่องของหน้าบัตรตรงนี้เขาจะขยายอายุเวลาให้ค่ะ
โอเคก็ดี
ก็คือยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม
อ่ะ